สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark มาจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาหาเก็บเห็ดตัว เห็ดป่ายายลำดวนจักมันสิมีหลายมีหน่อย มาเบิ่งกันเลยจ้าว่าเฮาสิได้หยังบ่ แม่พ้ออีหยังบนขวยอุยุอยู่ตะหนามาเปิดเบิ่งนำกันจ้าว่ามันแม่นเห็ดอีหยัง มาเบิ่งดูมันแม่นเห็ดอีหยัง มาลุ้นนำกันดู โอ้ย เห็ดตาแตกแหลกแตกตาตื่น บ่แม่นเห็ดผึ้งหวานจ้ะ เฮ้อ ตัวคุณหลอกดาว โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ย่างแวะลงมาทางพี้ เอ้า พุ้นน่ะ เห็ดดำขาเหลือง เห็ดดำขาเหลือง โอ้ ส้มหลายอยู่ตัวแถวนี้ พี้นะจ้ะ แน่มันน่ะ พวกขาแล้วนะ งามอยู่เด้นั่น เออ ขายาวอยู่ตัวละจ้ะ พุ้นน่ะ เป็นกลุ่มอยู่พุ้นน่ะ ทั้งดอกน้อยดอกใหญ่เด้อจ้ะเนาะ มามา สิพาหาเล็มเอาจักหน่อย โอ้ เป็ดบินข้ามหัว อย่าขี้ใส่หัวจอยเด้อเป็ดเอ้ย พุ้นน่ะจ้ะ จกขึ้นมานี่ มึงแน่นี่ ไต่มอดเพิ่นละงามแท้ สิไปเก็บถึกดอกน้อยเพิ่น มาเบิ่งพี้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ขาเรายาวๆ เด้ เพิ่นได้ ไอ้อยู่ใต้ อยู่กับมอดมันเปียกเสร็จแล้วพุ้น โอ้ ดอกนี่จ้ะพุ้น มาข้างล่างพี้ โอ้ เสียบดอกน้อยเพิ่น มาเบิ่งทางพี้ โอ้ย พี้ ปืดเป็นปืดอยู่พี้ เบิ่งดู ได้บ่ นี่นี่จ้ะ บ่ฮู้ว่าเจ้าสิลักเกิดทางนี่ พุ้นนะ เด็ดเอา ค่อยๆ เก็บเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ หลายอยู่เด้อนะ พุ้น พุ้นนะ ขาเพิ่น ขายาวอยู่ เอาฮอดหญ้าเข้ากะต่า แต่เห็ดหน่อยก็เลยต้องเอาหญ้าไปพร้อม เบิ่ง ผึดเป็นผึดอยู่ทางนี้ น้อยๆ นี่ ช่วงนี้อากาศกำลังเย็น เริ่มเย็นแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บ่แม่นกำลัง เริ่มเย็นแล้ว ต่อไปนี่ก็สิเห็นใส่แต่ใส่เสื้อตัวเก่านั่นล่ะ มาหาเก็บไอ้เห็ดบัดเทื่อนี้ <laughs> พุ้นน่ะ ทางพี้ ดอกน้อยๆ ย่านอันเหยียบอันดอกน้อย เพิ่นบ่แม่นหยังดอก ยึกๆ ยักๆ อยู่นี่ พวกเจ้าก็ทั้งตาลาย อดสาเบิ่งเอาเด้อจ้ะ พุ้นน่ะดอกน้อย โอ้ย อยู่ใต้นี่ก็ดอกใหญ่อยู่นี่ นี่นะ พุ้นน่ะ ขาเพิ่น พุ้นน่ะ พอแล้ว ไปหาหม่องใหม่ ดอกน้อยเอาไว้จ้ะ ป๊าด เห็ดผึ้งเลือดดอกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ จะแม่นลอกคักหลาย เบิ่งเด้อ โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย แข็งปัง โอ้ย มันอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวๆ ดอกนี้ก็อ้วน อ้วน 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 ข้างในสองดอกนี่ ว่าสิกดถ่ายรูปไปกดปิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ โพดแล้ว โอ้ย แข็งปังเลย สวยงามอีหลีจ้ะ ไปหาต่อ เข้ามาใต้ต้นไม้มันเลยเป็นมืดๆ จ้ะจ้ะเด้อ เห็ดผึ้งเลือดดอกนี้ จะแม่นลอกคักหลาย เบิ่งดู ดอกน้อยนำกัน เกิดมันก็สองดอก พุ้นน่ะ อุ้ย สวยงาม เห็ดผึ้งหวานดอกนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ แล้วมาเกิด อื้อหือ โอ้ย สวยงามอีหลี โอ้ย บ่มีเน่าจ้ะ <laughs> เลิศอีหลี เลิศ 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 เอ้ย มาเบิ่งดอกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ โอ้ย เพิ่นเอียงอยู่ พุ้นนะ เอ้ย เสียงเราน่ะคักขนาด ขาวจั๊วะเลย ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ พุ้นนะ โอ้โห บ่มีเน่ามีแมง <laughs> เลิศจะเลิศ ต้องเบิ่งดีๆ บ่เบิ่งดีๆ ก็บ่ได้กินพ่อแม่พี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ พุ้นน่ะ อีกดอกหนึ่งเห็นอยู่พุ้น โผล่ดินเฮ็ดสะเลาะขึ้นมาอยู่พุ้น แม่นละจ้ะ คิดว่าต้องใช่ น่ะ เห็นบ่ ผู้ <laughs> คิดว่าต้องใช่ มันก็ต้องใช่จ้ะ พุ้นน่ะ คนกำลังย่างขึ้นมาพุ้น เฮ้ย ดอกนี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง <laughs> หล่มแป้งแยงอยู่ โอ้ แป้งแยงอยู่ ดู ปิดไว้ไปหาต่อ เบิ่งดู อันนี้มันคือเห็ดอิหยัง ฮะ เธอนี่หลอกดาวอีกแล้ว <laughs> มึงรู้จักอันนี้ดิ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็หลอกดาวอีกแล้วจ้ะ ช่างหลอกดาวจริงๆ วันนี้ พี่เห็ดผึ้งเลือดอะ ดอกหนึ่งกำลังตุปุ เป็นตาแพง <laughs> เป็นตาแพง ตาแกง ตาฮัก จ้ะเนาะ แต่ส่ำนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งเลือดนะจ๊ะ เดี๋ยวสิพาไปอันนั้น ไปเข้าป่า ไปเก็บยอดฟักทอง เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งเลือด เห็ดมัน เอ้ย เห็ดผึ้งมันปูพะนะ เห็ดดำขาเหลือง พาเข้าบ้านไปแกงเห็ด แกงใส่กัน ไอ้เห็ดที่มันบ่ได้ต้องต้มนั่นคือว่าแกงเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่เห็ดเผิ้งเก่าละจอยลักเก็บนี่ จอยลักเก็บมา งัดหัวแตกหัวขวม สามดอก เนี่ยนี่ จะว่างัดแนวใดนี่ แตก หัก สิพาย่างลงเขา ย่างเบิ่งนำทางเสียมันมีอีกจ้ะ จะได้จักสองสามดอกใส่กัน ค่ะ อันนี้ขาเหลืองซื่อๆ บ่มีแมงเจาะเด้อจ้ะ เด้อ บ่มีหนอนกิน ดอกบักใหญ่บักเต ดอกน้อยๆ จังซี้นะแซ่บ มันกรอบ แตกขาด จะพาย่างลงไปเบิ่งไอ้มึงดอกนี่ นางพญา นางพญา เห็ดเผิ้งหวาน ฮะ สุดยอดจ้ะ ปะ พาลงเขา ไปย่างลงเขาละ อันนี้ก็จะแม่นเห็ดอีหยัง คือเห็ดขอนขาวที่จอยเว้าสู่ฟังมื้อนั้นล่ะจ้ะ มื้อนั้น พุ้นน่ะ ที่เห็นจะถ่ายพวกเจ้าเบิ่งมื้อนั้นเนาะ เบิ่งนั่นน่ะ โอ้ย เป็นช่อเป็นช่ออยู่พุ้นน่ะ โพดแล้ว เอ้ย แม่นลงงามคักงามแน่ มันก็สิกินได้อยู่หั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าจอยก็ว่าได้เข้าไปเบิ่งในหนังสืออยู่ พุ้นน่ะ เต็มขอนอยู่ เราอยากคักอยู่เด้ เบิ่งเห็ดเบิ่งเลือดดอกนั่นดอกบักใหญ่หนึ่ง ป๊าด อันนี้มันแม่นเห็ดอีหยังล่ะจ้า นี่แม่ มันคล้ายๆ กับเห็ดไอ้นั่น เห็ด เห็ดโข โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้มันเห็ดไอ้นั่นตัวนี้ เห็ดขอนสนน้ำผึ้งจนว่าเฒ่า โอ้ย พี่น่ะ เบิ่งจากตัวนี้มันจ้ะนี่ ก็สิรู้ว่าเป็นเห็ดขอนสนนี่ เห็ดขอนสนน้ำผึ้ง โอ้ย จนว่าเฒ่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ จนว่าเฒ่า ปาด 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 โพดแล้ว พุ้นน่ะ อุ้ย พุ้นน่ะ สีสันเพิ่นพุ้นน่ะ เห็ดขอนสนน้ำผึ้ง เฒ่าแล้ว ข้างล่างนี่ก็ได้ เป็นพืด เป็นพืดอยู่พี้นะ พี้นะ เป็นชั้นอยู่พี้นะจ้ะ พุ้นน่ะ บ่ได้ย่างมาทางนี้หลาย พ่อแม่พี่น้องจ้า เลยบ่รู้ว่าเห็ดน้ำผึ้ง เห็ดขอนสนน้ำผึ้งเพิ่นลักเกิด จนว่าเฒ่า เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ อุ้ย สวยงามขนาดพุ้นน่ะ เห็ดขอนสนน้ำผึ้งจ้ะ งามคักงามแน่เนาะ อุ้ย พุ้นน่ะสีเพิ่น <laughs> โอ้ย สวยจนว่าเฒ่า เสียดายเด้ พุ้นน่ะ โอ้โห เฮ้ย ปล่อยเห็ดเฒ่า คือพากันปล่อยเห็ดเฒ่า เบิ่งแหน่สีสันแล้วนะ ในกล่องคือบ่ค่อยเหลืองปานใดจ้ะ แต่ว่านอกกล้องนั่น เออ จังนี่นะ นี่นะ นี่นะ นั่นแหละสีเพิ่นนี่แหละ แม่นแล้ว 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 <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สีนี่จ้ะ สีเหล้านะ สุดยอดบ่พุ้นน่ะ งึดหลาย พากันแล่นหน้าแล่นหลัง บ่มาหม่องนี้หลาย จะว่าเห็ดเฒ่าถิ่มหนีปะ คักอยู่คนเฮานะ <laughs> คักเนาะจ้ะเนาะ นะ สีนี่ไคแน่ มันต้องเป็นสีนี่ในกล่องกับไปในตัวจริงกับนอกกล่องนั่น แต่ว่าในกล่องนี่อาจสิเป็นสีเข้มคักเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าข้างนอกนี่เป็นสีเหลืองทองงามอีหลีเลยล่ะ ไปๆ พ่อแม่พี่น้อง ไปๆ ติ โอ้ย เจ้า มันลักเกิดอีหยังอยู่ในป่าจังซี่ เบิ่งดูนี่ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ลาวคักอยู่นี่ พุ้นน่ะ มันลักเกิดอยู่ข้างทาง เบิ่งดู โอ้ ออกดูเจ้าป่านี่ก็ได้ ขาขาว ปิดไว้จ้ะ ขาขาวอยู่ แต่ว่า มันเอาได้บ่ล่ะ ปล่อยลาวเป็นเชื้อเป็นแนวต่อไปซะจ้ะ เอา เอาความ เอาความ ไป ปิดไว้ <laughs> จนว่าได้แค่นี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า จังลักเก็บลงมาแน่ เห็ดผึ้งเลือด คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ เสียงรถผ่าน จะย่างลงเขาลงมามันบน มาพ้อเห็ดผึ้งอันขาลาย มันก็มีแต่ดอกเฒ่าๆ บ่มีแนวสิให้เอาดอกจ้ะ คลิปนี้จอยก็ขอฝากไว้แค่นี้ละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อันเห็ดเหลือง ไอ้เห็ดดำขาเหลืองอยู่ข้างล่างกะตาพุ้น จะเก็บเห็ดเลือดทับถมมันพังหมดเลยล่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัชรูมจ้า หวังว่าพ่อแม่พี่น้องก็สิม่วนสิฟินนำเนาะจ้าเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ้น พอได้เก็บได้เล็มอยู่ มันสิวายแล้วล่ะ อันเห็ดผึ้งหวาน เห็ดไอ้ผึ้งเลือด ไอ้ป่ายายลำดวนมันสิวายแล้วล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า คนมันก็ขึ้นปานไอ้รังผึ้งแตกเนาะ คนก็หลายคือกัน โอเคจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ